ข่าวดีมาแล้วพี่น้อง ข่าวดีนะคะ สำหรับมื้อนี้ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องก็คือสิพากันตั้งหน้าตั้งตารอคอยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เพราะว่าสำหรับในวันนี้นะคะ ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นได้มีการออกมาประกาศนะคะ สำหรับผลคะแนนนะคะ สำหรับใครที่จะได้รับรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 พี่น้องนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ว่ากันว่าเพิ่นได้มีการออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะ เมื่อ 5 นาทีที่ผ่านมา แอดมินได้เห็นกันแล้วก็ฟ้าวเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วสำหรับศิลปินที่ได้นั้นจะเป็นใครเนาะพี่น้องเนาะ เป็นศิลปินที่คุณชื่นชอบหรือเปล่า มาฟังกันพี่น้องนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ว่ากันว่ามีศิลปินที่ได้มีรายชื่อนะคะ หลากหลายท่านหลากหลายคนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บ่แม่นเพียงแค่ศิลปินพี่น้องนะคะ มีฮอดทางด้านคณะลิเกนะคะ อย่างทางด้านศรรามน้ำเพชรเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็ทางด้านนุ่นดำดงเนาะพี่น้องเนาะ ได้มีรายชื่อในกิจกรรมนี้นะคะ ว่ากันว่าโอ้โหพี่น้องนะคะ สำหรับเพจนี้นะคะ เพิ่นก็ได้มีการจัดอันดับนะคะ อันดับ 1 ถึงอันดับที่ 10 เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่าใครอยู่อันดับไหนบ้างนะคะ ว่ากันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ ได้มีรายชื่อนะคะ อยู่อันดับที่ 1 มาตั้งแต่สัปดาห์แรกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จนมาฮอดสัปดาห์สุดท้ายนะคะ มื้อวานนี้ว่ากันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่คือว่ามีคะแนนนำโด่งมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลายคนก็พากันว่านี่ล่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งคะแนนนำโด่งขนาดนี้นะคะ ยากมากๆที่ศิลปินคนอื่นจะตามมาทันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือว่าเป็นศิลปินที่ว่ากันว่ามี FC แฟนคลับเหนียวแน่นมากๆเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็พากันว่านี่ล่ะ สำหรับศิลปินคนอื่นคือสิตามมายาก ตามยากมากที่จะตามอุ๋งอิ๋งมาทันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ว่ากันว่ามีศิลปินที่ว่ากันว่าได้มีการแซงนะคะ ได้มีการแซงขึ้นไปอย่างทางด้านไรอัล กาจบัณฑิตพี่น้อง ก็ได้มีการแซงทางด้านนุ่นดำดงขึ้นมาเป็นอันดับ 2 เนาะพี่น้องเนาะ นุ่นดำดงก็ได้มีการตกลงไปเป็นอันดับที่ 3 นะคะ แล้วก็สำหรับทางด้านแอมชลธิชาพี่น้อง ก็ได้มีการแซงทางด้านนันอนันต์ขึ้นไปนะคะ แล้วก็สำหรับทางด้านศรรามน้ำเพชรก็ได้มีการแซงทางด้านนันอนันต์ขึ้นมาเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่ากันว่าสำหรับกิจกรรมแบบนี้นี่คือว่ามันบ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บ่รู้ว่าสรุปแล้วไผสิได้นะคะ บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านบางคน ศิลปินบางท่านบางคนนี่อาจสิแบบว่าพากันร่วมโหวตให้ศิลปินที่ชื่นชอบในวันเดียวนะคะ แล้วคะแนนพุ่ง แล้วคะแนนอันดับ 1 ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ อาจสิเป็นไปได้นะคะ แต่ว่านี่ล่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้นะคะ ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นได้มีการออกมาประกาศแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มีการออกมาแสดงความยินดีพี่น้องนะคะ ว่าศิลปินคนไหนนะคะ ได้รับรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประกาศออกมาแล้วพี่น้องนะคะ ก็เป็นไปตามคาดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับทางด้านลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นได้มีการออกมาประกาศนะคะว่า แสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง ได้คว้ารางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 นี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยคะแนนโหวต 170,000 กว่าโหวตพี่น้องถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนะคะเป็นไปตามคาดสำหรับ FC แฟนคลับหลายคนกับพากันว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าคะแนนนำโด่งมาทุกสัปดาห์ คะแนนเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดทุกสัปดาห์นะคะแล้วยากมากๆที่ศิลปินคนอื่นจะตามมาทันเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับคะแนนนี้นะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะอุ๋งอิ๋งก็สมควรที่จะได้รับมันไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสำหรับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าเหนียวแน่นอีหลีพี่น้องนะคะสำหรับ FC แฟนคลับนี่คือว่าพี่น้องนะคะแต่ละมือแต่ละมือนี่ที่แอดมินเนี่ยตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นแต่ในกลุ่มบ้านฮักอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานพี่น้องนะคะว่าส่งงานวันนี้ข่อยโหวตให้ลูกสาวแล้วนะคะจักแต้มจักแต้มก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะปกติเฮาก็เห็นตั้งแต่อุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานนะคะแต่นี่ล่ะได้เห็นนะคะในกลุ่มบ้านฮักอุ๋งอิ๋งนะคะได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะคะแล้วก็รู้ได้เลยว่าสำหรับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าเหนียวแน่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะพี่น้องนะคะไม่ว่าน้องจะมีรายชื่อในกิจกรรมไหนนะคะ FC แฟนคลับหลากหลายคนก็พร้อมที่สิเข้าไปโหวตเข้าไปสนับสนุนน้องเนาะพี่น้องน้องก็ดีใจแทนน้องนะคะแล้วก็นี่ล่ะ ก็ประกาศออกมาแล้วพี่น้องนะคะก็เป็นที่ชัดเจนไปที่นี่แหละนะคะหลายคนพอได้เห็นผลรางวัลนะคะผลประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่าใครได้รับรางวัลนี้หลายคนก็พากันดีใจนะคะกันนั่นแหละพี่น้องขอแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่าเก่งมากๆนะคะถือว่าเป็นศิลปินที่ว่ากันว่ากระแสดังนะคะกระแสปังกระแสพุ่งมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะไม่ว่าน้องจะมีรายชื่อในกิจกรรมไหนนะคะปีที่ผ่านมาพี่น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้รับรางวัลสำหรับขวัญใจสายหน้าฮ้านเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันมาสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าในการ entertain หน้าเวทีพี่น้องนะคะคือว่าเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอา FC แฟนคลับนี่อยู่หมัดจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนอุ๋งอิ๋งกะได้รับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่ากันมาสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนนี่แสดงให้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งนี่มี FC แฟนคลับเยอะจริงๆเนาะพี่น้องเนาะท่านนะพี่น้องนะคะก็แสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งอีกครั้งหนึ่งนะคะถือว่าน้องเก่งมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะถือว่านี่นะนะคะได้รางวัลนี้ไปพี่น้อง มันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องกว่าสิได้รางวัลแต่ละรางวัลได้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี่ล่ะก็ต้องมี FC แฟนคลับที่ว่าคอยอยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็คอยโหวตคอยสนับสนุนให้ศิลปินที่ชื่นชอบเนาะพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งก็ถือว่านี่ล่ะนะคะสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้มากๆเพราะว่าสำหรับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าเหนียวแน่นมากๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไม่ว่าน้องจะเดินทางไปที่ไหนพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนก็เดินทางไปต้อนรับนะคะไปสนับสนุนน้องเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องกะนี่ละนะคะดีใจกับอุ๋งอิ๋งจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับนะคะในตอนนี้หลายคนก็คือสิได้รู้แล้วว่าอุ๋งอิ๋งนะคะได้รับรางวัลนี้แล้วก็มารอเบิ่งพี่น้องนะคะว่าสำหรับบอสโจเยอรมนีสีผ้าลูกสาวเดินทางไปรับรางวัลนี้ด้วยตัวเองเลยไหมนะคะหรือว่าอะไรยังไงนะคะเพราะว่าได้มี FC แฟนคลับได้มีการเข้าไปคอมเมนต์พี่น้องนะคะว่าให้จัดนะคะให้จัดพิธีรับรางวัลให้สมเกียรติแน่พนะพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็น คอมเมนต์ที่แรงนะคะทางด้านลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นก็ว่าสำหรับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่ทางเรานี่พร้อมอยู่แล้วนะคะเหลือที่บอสโจนะคะจะพาลูกสาวมารับรางวัลนี้ด้วยตัวเองเลยไหมเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละพี่น้องก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าอุ๋งอิ๋งสิได้ไปรับรางวัลมื้อใดตอนไหนเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องมารอเบิ่งนะคะ แต่ว่านี่ละก็ดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าน้องจะมีรายชื่อในกิจกรรมไหนนะคะก็ว่ากันว่าน้องก็ได้อันดับตลอดได้อันดับหนึ่งมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะสมกับที่อุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนกรณีนะคะสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนนี้แสดงให้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งมี FC แฟนคลับเหนียวแน่น แล้วก็พร้อมที่สิสนับสนุน แล้วก็ FC แฟนคลับนี่รักและเอ็นดูน้องจริงๆนะคะรักและนี่แหละนะคะพากันนี่แหละมาชื่นชมในผลงานของน้องเนาะพี่น้องเนาะนะพี่น้องก็ถือว่าเป็น รางวัลที่ว่ากันว่าการันตีได้อีกว่าอุ๋งอิ๋งนี่มี FC แฟนคลับเยอะจริงๆเนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกดีใจกับน้องนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ว่ากันมาตั้งแต่วันที่ 11 จนมาฮอดวันที่ 20 พี่น้อง หลายคนพากันดันพากันโหวตพากันร่วมรุ่นนะคะมื้อคืนนะคะ ว่ากันว่าเกิดปัญหาพี่น้อง เกิดปัญหาที่ว่าโหวตไปแล้วนะคะ เหมือน ทางแอปมันสิ error ประมาณนี้ล่ะพี่น้องหลายคนพากันโหวตจนวินาทีสุดท้ายนะคะโหวต หลายคะแนนหลายแต้มแต่ว่าเป็นหยังคะแนนมันคือบ่ขึ้นพันนะพี่น้องหลายคนก็พากันสงสัยนะคะแต่ว่าก็ว่าเป็นบ่เป็นหยังพี่น้องนะคะนี่ล่ะประกาศออกมาแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งกะได้อันดับหนึ่งนะคะได้คว้ารางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ละนะคะก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนะคะถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเสียงจริงตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกดีใจแทนน้องนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ สำหรับมื้อนี้นะคะว่ากันว่าสำหรับมื้อนี้คลิปการคลิปงานของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะทำการแสดงคือเก่าพี่น้องนะคะแล้วก็ว่ากันว่าสำหรับช่วงนี้ดิฝนฟ้าอากาศนี้คือว่าบ่เป็นใจแห้งพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดที่นี่ละนะคะสิเดินทางไปเบิ่งหมอรอหมอลำเนาะพี่น้องเนาะก็ว่ากันว่า เป็นอุปสรรคเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่ละนะคะเฮาบ่รู้ว่า มันสิมายามใดมันสิมาในตอนใดเนาะพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือว่านี่ละนะคะรับมือกับมันนะคะแล้วก็สำหรับทางศิลปินหมอรอหมอลำนะคะว่ากันว่าคณะหมอรอหมอลำช่วงนี้ได้มีการยกเลิกนะคะเป็นตามกันเพราะว่านี่ละย้อนสภาพอากาศที่ว่าบ่เป็นใจเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้องก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านศิลปินคณะหมอรอหมอลำสู่คณะสู่วงนั่นล่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าก็มาสวัสดีค่ะ